ไปคุยแต่คุยได้นะครับการที่จะไปคุยแต่คุยได้ แต่ เราต้องดูข้อเสนอเขาก่อนแล้วเอากลับมา รับข้อเสนอมาเอามาทุกอย่างนะแต่อย่าเพิ่งไปเซ็นรับทราบว่าโอเคนะโอทุกอย่างนะคุณจะไปตัดสินใจคนเดียวมันไม่ได้ ไม่ได้นะครับบอกได้เลยนะครับไม่ได้ เออคุณจะคุณไม่ต้องไปถามใครคุณจะโอ้เห็นด้วยเอาโอเคเซ็นสัญญาเลยนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะครับ เอาแค่รับข้อเสนอเข้ามาว่าเขามีความคิดเห็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็มีความคิดเห็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่า แล้วค่อยว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการคือว่าหยั่งเชิงหรือว่าโยนหินถามทางนะครับ อ่าโยนหินถามทางไปดูไปดูสิดูพฤติกรรมเขาก่อนที่ว่า เขาจะเอาแบบไหน อ่าหยุดยิงนะเขาต้องการหยุดยิงแต่เราก็ต้องมีข้อเสนอนะครับไม่ใช่ว่าหยุดยิงเฉยๆนะครับ อ่านะแล้วสิ่งที่เสียไปเนี่ยมันคืออะไรถูกไหม ตอนนี้เขาพยายามจะหาทางลงให้มากที่สุดแล้วตอนนี้เพราะว่าหนึ่งเขาผิดเนี่ยเขารู้ว่าเขาผิด เออเขาจะหาทางลงก็คือหยุดยิงแล้วก็แล้วแล้วกันไปนะอะไรอย่างนี้นะเขาจะพูดลักษณะนั้น อ่านะแล้วก็จะกลับไปเหมือนเดิม อ่าไฟดับนะครับไฟดับ วันนี้ไฟดับด้วยฝนก็ตกด้วยนะครับนะ เออเป็นอะไรที่ แย่เลยนะบอกตรงแย่ตอนนี้ ก็ ประมาณนั้นนะครับอ่าป้ากุหลาบนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีหมวดบัวทองด้วยนะครับ นิตยานะครับพิสมัยนะครับผมทักทายกันเนาะ อ่าเพราะฉะนั้น การที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ใช่เจรจามันต้องเจรจาอยู่แล้วถูกไหมนะแต่เราต้องไม่เสียเปรียบนะครับไม่เสียเปรียบเขา อ่า นะต้องไม่เสียเปรียบเขา เพราะฉะนั้น รับข้อเสนอเข้ามา อ่า บอกว่ายังไม่เซ็นหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งก่อน อ่าปรึกษาหารือกันก่อนว่า อ่าเป็นยังไงเห็นด้วยหรือไม่อ่าต้องถามใจประชาชนด้วยนะครับไม่ใช่ไปทำอ่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าไปไม่ใช่นะ กินข้าวหรือยังยังเลยนะครับยังยังเดี๋ยวรอลงไลฟ์นี่แหละมันมืดอย่างเงี้ยลงไปข้างนอกก็มืดเติบกว่านี้อีก <laughs> เออลงไปข้างนอกก็จะมืดเติบกว่านี้อีกนะเออเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ เดี๋ยวรอไฟมาก็ไม่รู้จะมาช่วงไหนล่ะเออเมื่อวานก็มาซะดึกเลย เออมาซะดึกเลยมาซะมืดเลยเอาง่ายๆนี่แหละ เอฟ ซี นะมันจะได้เห็นอ่าความจริงใจของอ่าเขมรนะครับบอกได้เลยว่าเราไม่เคยไว้ใจเขมรนะเอาจริงเพราะคำพูดมันอ่ะแค่มันพูดแค่มันเปล่าน่ะ นะ เอาง่ายๆนะแค่แค่มันพูดโฆษณาอยู่นะมันก็ยังบิดเบือนเลย เอฟ ซี แค่คำพูดให้มันพูดความเป็นจริงมันยังไม่พูดเลยมันไม่เคยพูดสักครั้งหนึ่งเอาง่ายๆมันโกหกทุกครั้งแล้วถามหน่อยนะมันเชื่อใจมันได้ไหมถามแค่นี้นะมันเชื่อใจได้เหรอ มันเชื่อใจไม่ได้ เออมันพูดทุกวันก็บิดเบือนทุกวันเห็นไหมโกหกทุกวัน ไม่มีคำไหนเลยที่จะไม่โกหกอ่ะเอาพูดง่ายๆเมื่อมันไม่พูดความเป็นจริงไง เพราะฉะนั้นความความน่าเชื่อถือมันไม่มีหรอกแอดพูดได้เลยมันไม่มีเลยล่ะ เราจะเชื่อมันเราก็แค่ไปฟังมันเฉยๆเพราะทุกคนก็อยากจะให้เราเนี่ยปองดองกันแต่ แอดอยากจะถามเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะว่าว่าถ้าเป็นประเทศคนอื่นอ่ะมันจะยอมแบบเราไหม ถามหน่อยนะครับ เออมันจะยอมอย่างเราไหม เรานี่อารมณ์อร่วยมากที่สุดแล้ว แต่บรรดาอ่าชาชาติหลายๆชาติอ่ะ เออ โอนอ่อนผ่อนผันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อ่ะ เออถามหน่อยนะครับว่ามันมีเห็น คุณค่าของเราไหม อ่า ยังมียังเห็นบุญคุณของเราไหมมันไม่มี คิดดูเราช่วยเหลือมันเงินแต่ละปีแต่ละปีมันเท่าไหร่ช่วยเหลือมันกินเปล่าด้วย มันยังไม่เห็นบุญคุณค่าเลยไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นบุญคุณเลยมันยังเนรคุณได้อะ เพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยตัดได้ตัดเลย เออตัดได้ตัดเลย บอกหยุดยิงก็ได้นะ นะเออหยุดยิงก็ได้แล้วก็ปักมงปักหมุดอะไรให้มันเสร็จสัตว์เลยมันโอเคไหม เออมันต้องโอเคถ้าไม่โอเคเราก็บอกไม่เอา เออไม่งั้นก็ปิดด่านยาวไป สั้นๆแค่นี้แหละปิดให้มันหมดเลยไม่ให้มันผ่าน เออปิดการค้าขายเลย นะมันไม่ตุยหรอก เออถ้าไม่ค้าขายกับเขมรคงไม่ตุย เออถูกไหมล่ะมันนี่แหละจะตุย พูดง่ายๆ เอาง่ายๆ เอฟ ซี นะแอดบอกเลยเลยว่า อย่าไปทำอะไรให้มันเสียเปรียบเพราะเรามีเคยมีบทเรียนมาเยอะแยะแล้ว เอาจริงๆเรามีบทเรียนเรื่องนี้มาเยอะแล้ว เราพลาดมาครั้งก่อนก็พลาดอ่ะ นะคิดว่าครั้งนี้คงจะไม่พลาดอีก อ่าครั้งนี้คงไม่พลาดอีกนะ คงไม่ใช่ไปพูดแล้วไปเอออห่อหมกแล้วไปเซ็นเซ็นรับสารภาพไปนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ เอาง่ายๆขนาดเรามีสัญญากี่ฉบับล่ะ เออสัญญาเนี่ยถามว่ามันทำเคยทำตามสัญญาไหมไม่มี แล้วมันก็เฉยๆไป <laughs> ใช่ไหมมันก็เฉยๆไป ไม่เคยสนใจเรื่องสัญญงสัญญาอะไรหรอกเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเซ็นอะไร จริงๆแล้ว เออก็รับปากกันไปแค่นั้นเอง เออจะหยุดยิงก็ต้องถามว่ามันหยุดหรือเปล่า เออขนาดมันพูดเมื่อวานเนี่ยบอกจะหยุดเนี่ย อ่าหน้าตีห้าตีสี่มันก็เริ่มยิงแล้วเห็นไหมล่ะตอนนี้นะ เอฟ ซี นะแอนบอกได้เลยว่ามันพยายามจะหาทางลงมันรู้ว่ามันสูญเสียมากมายมหาศาลรู้ว่ามันมันจะแพ้แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นไง อ่ามันไม่มีทางเลือกอื่น นะ มันไม่มีทางเลือกอื่น มันก็เลยจะหาวิธีนี้ที่จะลงให้ได้ แต่อย่าลืมว่ามันลงแล้ว ถามว่าเราจะเอาเรื่องไหม เอาเรื่องครับ แล้วก็ฟ้องร้องไปด้วย เออ ฟ้องร้องไปด้วย นะ เพราะว่ามันทำกับเราไว้แล้ว มันฆ่าคนของเราอ่ะ ฆ่าประชาชนอ่ะ ถูกไหมล่ะ มันผิดสัญญานู่นนี่นั่นทุกอย่างอ่ะ เราต้องดำเนินการนะครับ เอาผิดมันให้ได้ เออ เพราะฉะนั้น เนี่ยเป็นการที่ถูกต้องแล้ว เป็นการเดินมาถูกทางแล้วล่ะ มันต้องเอาผิดมันด้วย นะ หยุดยิงนะ หยุดยิงได้ แต่เราก็ต้องดำเนินการ ดำเนินคดีมันอะ เอาง่ายๆ ดำเนินคดีมัน อ่า ดำเนินคดีอะไรที่มันทำไว้ เอาให้หมด เอาให้ทุกช็อตอะ ชดใช้ค่าเสียหายมา อ่า นะ มันต้องเอาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ห้ามมาวุ่นวายยุ่งเหยิงกับ ปราสาทของเรา แล้วก็ อ่า ที่ทางของเราที่มันยึดเอาไปเนี่ย เราเอายึดคืนหมดแล้วตอนนี้ อ่า เหลือแต่ปราสาทเขาพระวิหารน่ะ ที่เรายังไม่เอาของมัน เพราะว่ามันเป็นไอ้ มันเป็นไปรับทราบเขาไว้แล้วไง นะ เราไปศาลโลกแล้วไงครั้งนั้น เราก็โอเค แต่ว่าเนื้อที่รอบๆข้างเนี่ย เป็นของเราอยู่แล้ว เราก็คงไม่ยอมให้มันเอาไปได้หรอก ก็ต้องปล่อย อ่า เราก็ต้องเอาตรงนี้ไว้ก่อน เอาทุกที่แหละ ทั้งภูมะเขือ ทั้งช่องเชิงอะไรเนี่ย เอาทุกอย่างเนี่ย เก็บให้หมด นะ แล้วอย่าให้มันมายุ่ง เออ อย่าให้มันมายุ่งกับไอ้ปราสาทสามปราสาทของเราเนี่ย ไม่ให้มันยุ่งเลย ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวนะครับ ถ้าขืนยังมาอีกก็ ก็ใส่กันอีกนะ เออ ใส่กันอีก เนี่ยมันต้องมีสัญญามีอะไร ถ้าคิดว่ามันจะลุกลามอีก เราก็ใส่อีก เออ ใส่อีกมันเหมือนกัน ไม่ใช่ปัญหา แล้วเรื่องที่จะเอาเรื่องมันก็ต้องเอาเรื่อง เออ ฟ้องมันไป เออ จะให้มันต่อสู้ไป อ่า เข้าสู่ขบวนการนั่นแหละ ให้มันต่อสู้ไป เพราะยังไงมันผิดอยู่แล้ว หลักฐานชัดเจน นะ แอดดูแล้วเนี่ย อาจจะเป็นการตกลงอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ เป็นไปได้นะครับ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน มันก็คงจะไม่อยากยอม ไม่อยากจะสูญเสียอะไรทั้งนั้น จริงๆมันไม่ใช่ของมันแต่แรกอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ มันไม่ใช่ของมันแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น รับแค่ข้อเสนอมาอย่างเดียวก็พอ เอาแค่นั้นนะครับ รับแค่ข้อเสนอมาแล้วก็เอามา มาเข้าที่ประชุมปรึกษาหารือกันว่า อ่า จะเป็นแบบไหนจะยังไง นะ มันน่ะ เอาพูดง่ายๆอ่ะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะ ไม่มีข้อเสนอสำหรับมันหรอก เอ่อ มันต้องถอยออกจากที่ของเราเท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องถอยออก เออ แล้วไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น ห้ามมีข้อแม้ด้วยนะเออว่ากันอย่างนั้นห้ามมีข้อแม้ด้วย เออห้ามมันจะมาตั้งข้อแม้นู่นนี่นั่นว่าเอ้ย เออขอตรงนี้ไว้สักหน่อยไหมเออแบ่งกันแยกกันตรงนั้นเอาตรงนี้ไว้เอาตรงนู้นให้แกอย่างเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> เอออันนี้ไม่ได้นะ เอฟ ซี นะเอออย่างเงี้ยไม่ได้ผิดนะครับเออถือว่าเราเสียเปรียบเพราะว่ามันเป็นของเราเราไม่ อ่าไม่ให้อยู่แล้ว เออไม่ว่าจะเป็นติดชายแดนนู่นนี่นั่นที่เราไปตามไปยึดแถววงแถววัดเนี่ย นะ เราไม่ให้เลยนะมันเป็นของเรามาแต่ก่อนนะครับ มันยึดครองมาตั้งแต่ เป็นสิบกว่าปีมาแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นเราไม่ให้เลย เออไม่ให้เลยแล้วก็ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาคุยเลยนะครับต้องเข้มแข็งเข้มเข้มงวดกับเรื่องนี้ด้วย อ่าแล้วก็ปักปันนะครับปักปันเขตแดน อ่าก็ต้องว่ากันเลย เขตแดนตามนั้นเลย เอ่อตาม หนึ่งต่อห้าหมื่นอ่ะเอาตรงนั้นเลยให้จบ มามันจบเลยถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเห็นตามนี้ก็ทุกอย่างก็ happy ไป นะเออ happy ไป แต่ท่านนอกเหนือกว่านั้นก็คงไม่เอาอย่าไปเอานะครับเสียเปรียบ เออ แล้วเราคงไม่ยอมแล้วล่ะไม่ยอมอีกแล้ว พูดกันสั้นๆเราไม่ยอมอีกแล้วยอมมาเยอะแล้ว เออยอมมาเยอะแล้ว นี่ เอฟ ซี นะครับ คุณลุงอรุณนะครับสวัสดีครับผมอืม คุณแฮบเบิร์ตนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็เห็นอ่า เห็นลุงป้านะครับไปหาซื้อสิ่งของนะครับ นะ ไปหาซื้อสิ่งของแล้วก็ใส่รถ เอาไปเอาไปแจกนะครับศูนย์ อพยพนะครับ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับเอาไปเต็มลำเลยนะครับเออใส่รถกระบะไปเต็มลำ ก็มีกระบะอยู่คันสองคันมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เออ ก็เอาไปแจกกันไปนะครับ อ่ะก็นั่นแหละนะครับใครทำดีก็ย่อมได้ดีอยู่แล้วนะครับเอ่อทั้งนี้ก็ ออกมาดิ้นนะครับออกมาพาดพิงอยู่ตลอดเวลานะเอ่อถ้าถ้าเรื่องที่สี่กอเนี่ย อ่าตอนนี้ก็เปรียบเปยกันเป็นหมาไปแล้วนะครับนะเออ หมากี่ตัวนะหมาห้าตัวเหรอ <laughs> เออ ญาติกลายเป็นสุนัขไปแล้ว เอฟ ซี นะเออญาตินี่กลายเป็นสุนัขแล้ว สุนัขไม่รับซะแล้ว เปรียบเปยอ่าหมาห้าตัว อ่าถ้าถ้าพวกนั้นเป็นหมาเนี่ย แล้วเขาเป็นใคร นะ เออมันก็ต้องถามว่า ถ้าพวกนั้นเป็นหมาแล้วเขาเป็นใคร อะไรพิมพ์ส่งไม่ได้เหรอ เออก็ไม่เป็นไรออกไปเข้ามาใหม่ก็ได้ อืม ออกไปแล้วเข้ามาใหม่ก็ได้ มันอาจจะเพี้ยนนะครับ มันอาจจะ error ก็ได้นะ การพิมพ์ไม่ไม่ใช่ปัญหา อืม แล้วก็พิมพ์ได้นะครับ นะ ตอนนี้ก็ขนาดยังไม่ถึงนะเนี่ย มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว เอฟ ซี นะ เอ่อ ตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไรนางทำไมถึงดิ้นจังเนี่ย ตอนนี้นะ เออ อ๋อ ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเหรอ ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษก็ออกไปใหม่ไง ก็ลบออกแล้วก็พูดใหม่ อ่า พูดใหม่ มันก็ได้ แอดก็เคยเป็นนะครับ ภาษาอังกฤษไม่เรื่องปกตินะ เอ่อ ความจำมันอาจจะเพี้ยน error เออเออไปบ้างนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ลบออกแล้วก็ พูดใหม่แค่นั้นเอง อ่า คุณลีลาวดีนะครับ สวัสดีครับผม เพราะว่า นางเริ่มรู้แล้วนะครับ เอฟ ซี ว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เออ สถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง เริ่มรู้แล้ว นางเริ่มรู้แล้ว นางเริ่มเริ่มบอกว่า อ่า สถานการณ์ไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็ฟาด เรื่องราวต่างๆนะ อ่า ก็เปิดเผยมาเรื่อยๆนะครับ อ่า คุณแม่เอสเพนนะครับ สวัสดีครับผม เปิดเผยมาเรื่อยๆ นะ อะไรนะ อะไรนะ จะแบนไหม กลัวโดน คืออะไรอ่ะ เออ กลัวโดนอะไร อะไรจะแบนไหม กลัวโดนคืออะไร มึงก็แสบมึงก็นะแมวเนี่ย มึงก็แสบเหมือนกันนะมึง อืม เจ็บปวด นี่แหละ อ่า ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า อ่า สถานการณ์ อ่า เฉพาะ